พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ น้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นกับทุกๆชีวิตบนโลก แหล่งน้ำตามธรรมชาติต่างๆ ไม่ใช่แค่เอาไว้หล่อเลี้ยงระบบนิเวศ แต่ยังเป็นเสมือนหัวใจของวิถีชีวิตชนบทที่เรียบง่ายและยั่งยืน น้ำในลำคลองเล็กๆ ที่ไหลผ่านสวนต่างๆ เป็นทั้งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ และยังหล่อเลี้ยงพืชผักนานาชนิด ทุกๆชีวิตในแหล่งน้ำ ต่างก็อุดมสมบูรณ์ เจริญเติบโตและงอกงามมาอย่างดี จากน้ำที่ใสสะอาด ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผักกระเฉดค่ะ ผักกระเฉดเป็นผักพื้นบ้านที่เติบโตงอกงามในแหล่งน้ำสะอาด และสามารถเก็บเกี่ยวนำมาทำอาหารให้กับครอบครัวได้ทานได้ ดังนั้นแหล่งน้ำจึงไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ที่ให้ความชุ่มชื้น แต่คือจุดเริ่มต้นของชีวิต และความสุขที่เรียบง่ายของการได้อยู่ร่วมกันกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน อาหารจากผักกระเฉดที่เราจะมาเก็บเอง คืออีกหนึ่งบทพิสูจน์ของความผูกพันระหว่างคนกับสายน้ำที่ยังคงดำเนินต่อไปอย่างงดงามในทุกๆวัน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในวิถีชีวิตของพวกเราชุมชนบ้านพรผู้สร้างค่ะ ผักกระเฉดเป็นผักน้ำพื้นบ้านที่พบได้ทั่วไปในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทย เจริญเติบโตได้ดีตามแหล่งน้ำจืด เช่นคู คลอง หนอง บึง หรือริมน้ำ เป็นของฟรีจากธรรมชาติที่นำไปทำอาหารได้หลายอย่างเลยค่ะ ผักกระเฉดเป็นพืชลอยน้ำ ลำต้นกลวง มีข้อปล้อง มีรากงอกตามข้อ ใบเป็นใบประกอบแบบขนนก มีลักษณะคล้ายกับใบมะขาม เมื่อสัมผัสใบก็จะหุบ ซึ่งเป็นกลไกตามธรรมชาติของพืชค่ะ ยอดอ่อนและใบอ่อนจะมีความกรอบ จึงนิยมเก็บมาบริโภค บริเวณลำต้นจะมีนมผักกระเฉด ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับฟองน้ำสีขาวห่อหุ้มบริเวณลำต้น จะพบในผักกระเฉดที่เจริญเติบโตในน้ำสะอาด และมีแสงแดดที่เพียงพอ พร้อมทั้งมีอากาศที่ถ่ายเทดีด้วยค่ะ ผักกระเฉดอุดมไปด้วยวิตามิน A บี หนึ่ง บี สอง ซี และแร่ธาตุต่างๆ เช่นแคลเซียม ฟอสฟอรัส และเหล็ก มีเส้นใยอาหารช่วยในระบบขับถ่าย มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และมีประโยชน์ทางยาสมุนไพร มีฤทธิ์เย็น ช่วยลดความร้อนในร่างกาย ช่วยบำรุงสายตา และใช้เป็นยาระบายอ่อนๆได้ เราเลือกเก็บเฉพาะยอดอ่อนของผักกระเฉด เพื่อที่เราจะได้นำมาทำอาหารได้อย่างกรอบๆและอร่อยค่ะ ดูสิคะ ผักกระเฉดที่เราเก็บในวันนี้หน้าตาน่าทานมากๆเลย หลังจากที่ใช้เวลาในการเก็บผักกระเฉดกันพักใหญ่ ตอนนี้ก็ได้เวลาเอากลับไปบ้าน เพื่อจะทำอาหารกันแล้วนะคะ ที่บ้านพรผู้สร้าง เราจะจัดการกับวัตถุดิบของเราอย่างไวที่สุด เพื่อให้วัตถุดิบสดใหม่และสะอาดค่ะ อย่างผักกระเฉดที่เก็บมาเราก็จะนำมาล้าง และรูดเอานมของผักกระเฉดออกให้หมดแบบนี้นะคะ เราจะใช้แต่เฉพาะในส่วนที่อ่อนจริงๆ ดังนั้นเราจะใช้มือในการเด็ดผักกระเฉด ไม่ใช้มีดค่ะ ผักกระเฉดที่อ่อนพร้อมรับประทานจะสามารถใช้มือเด็ดออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็เอามาใส่ไว้ในภาชนะ ก่อนที่เราจะเอาไปล้างทำความสะอาดกันค่ะ ล้างทำความสะอาดผักกระเฉดให้สะอาดดี โดยใช้น้ำล้างประมาณ สองถึงสาม น้ำนะคะ เมื่อเราล้างจนสะอาดเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะเอาขึ้นมาพักเอาไว้บนภาชนะที่มีรูค่ะ พักผักกระเฉดเอาไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่เราล้างจนหมดเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะเอาน้ำผ่านมาราดรดอีกหนึ่งครั้ง เพื่อให้สะอาดเรียบร้อยค่ะ ผักกระเฉดที่เราได้มาในวันนี้ เพียงพอที่เราจะทานกันได้หนึ่งมื้อนะคะ เพราะที่บ้านพรผู้สร้าง เราอยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ มีทั้งเด็ก วัยรุ่น วัยทำงาน และผู้สูงอายุค่ะ นอกจากผักกระเฉดแล้วเราก็จะต้องมาทำปลากันด้วยนะคะ ปลาทูสดๆแบบนี้เอามาควักไส้ออกแล้วล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จึงจะนำมาปรุงอาหารค่ะ หลังจากควักไส้ปลาทูจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะล้างซ้ำจนกว่าน้ำที่ล้างจะใสค่ะ อาจจะล้างสองน้ำหรือสามน้ำ ก็แล้วแต่สะดวกใจเลยนะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดปลาทูจนเกลี้ยง ทั้งด้านนอกและด้านในแล้ว เราก็จะนำปลาทูที่ได้ขึ้นมาพักเอาไว้ภายในภาชนะที่มีรูเพื่อให้ปลาทูของเราสะเด็ดน้ำค่ะ อ้อ อย่าลืมล้างด้วยน้ำผ่านด้วยนะคะ จะได้สะอาดเอี่ยมอ่องจริงๆ ปลาทูของเราพร้อมแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะนำปลาทูไปต้มกันค่ะ เมนูในวันนี้ก็คือเมนูแกงส้มผักกระเฉดนะคะ เราจะใช้แต่เนื้อปลาทูไม่ใช้ก้างค่ะ ดังนั้นก็จะต้องต้มให้ปลาทูสุกดี แล้วนำมาแกะเอาเนื้อออก เคล็ดลับก็คือควรใส่ปลาหลังจากน้ำเดือดจัดเพื่อไม่ให้เนื้อเละ และไม่ควรคนบ่อยในระหว่างที่กำลังต้ม เพราะอาจจะทำให้เนื้อปลายุ่ยค่ะ ตรวจสอบดูว่าสุกหรือยังด้วยการใช้ส้อมแซะเนื้อ หรือที่บริเวณหลังปลา ถ้าเห็นเนื้อขาวๆไม่ใสและแยกออกจากกันได้ง่าย ก็แปลว่าสุกแล้วนะคะ ตักขึ้นมาจากน้ำ เอาไปพักไว้ในภาชนะที่มีรูเพื่อให้ระบายน้ำได้ดี แล้วเตรียมแกะกันเลยค่ะ การแกะปลาทูที่ต้มแล้วมันง่ายมากๆเลยจริงๆนะคะ เพียงแค่เราลอกเนื้อปลาออกจากก้าง และดูเศษก้างปลาที่อาจจะติดอยู่บริเวณกลางลำตัวของปลาทู ซึ่งเป็นเส้นสีดำๆที่เห็นอยู่นั่นแหละค่ะ เส้นบริเวณนี้อาจจะมีก้างปลาก้างเล็กๆติดอยู่ได้นะคะ ดังนั้นเวลาทำก็จะต้องคอยดูให้เรียบร้อยค่ะ ใช้เวลาในการแกะเนื้อปลาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะจะต้องละเอียดและรอบคอบมากๆ หลังจากที่เรานำก้างปลาออกมาหมดแล้ว
เราก็จะนำเนื้อปลาที่ได้ไปแยกเอาไว้ภายในภาชนะเฉพาะค่ะ
แต่ถึงจะเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดและใช้เวลา แต่เมื่อเราช่วยกันทำหลายๆคน ก็ทำให้งานเสร็จง่ายขึ้นนะคะ ตอนนี้เนื้อปลาของเราแกะจนเสร็จแล้ว เราก็จะนำมาขยำให้พอแหลก แล้วไปตำเครื่องกันค่ะ เครื่องที่จะใช้ในวันนี้ก็มีพริกแห้งนะคะ ใส่ลงไปในครก แล้วตำให้เข้ากัน พริกที่เห็นอยู่นี้เรานำไปแช่น้ำสักพักหนึ่งนะคะ เมื่อพริกเริ่มพองตัวจึงจะนำมาตำโขลกแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่กระชายเข้าไปนะคะ หั่นกระชายให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน ก็จะช่วยให้ตำง่ายขึ้นมากเลยละค่ะ เติมกะปิและหัวหอมลงไปเพิ่ม จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปค่ะ พร้อมแล้วก็มาโขลกกันเลยนะคะ ค่อยๆโขลกไปเรื่อยๆ จนกว่าเครื่องแกงของเราจะเข้ากันดีนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้แรงและเวลานิดหน่อย แต่เพิ่มความอร่อยได้มากๆเลยนะคะ เพราะแกงส้มผักกระเฉดจะอร่อยแค่ไหนก็อยู่ที่เครื่องนี้ล่ะค่ะ เป็นตัววัดได้เลย หลังจากที่เราโขลกเครื่องแกงจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะนำเครื่องแกงที่ได้มาใส่ในภาชนะ เพื่อเตรียมผสมกันนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไปในภาชนะเสร็จแล้ว ก็ไปตั้งไฟ และเติมน้ำใส่หม้อกันเลยค่ะ แกงส้มผักกระเฉดเป็นเมนูที่พวกเราบ้านพรผู้สร้างต่างก็ชอบกันทุกคน ดังนั้นเราจึงจะทำน้ำแกงส้มไว้เยอะๆเลยค่ะ เครื่องแกงที่เราตำมาเมื่อสักครู่เราจะเอามาผสมกับเนื้อกระชายที่เราปั่นเพิ่ม ทำให้เครื่องแกงของเรามีกลิ่นหอมขึ้นมากๆค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปในน้ำ แล้วเติมความเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียกข้นๆที่เพิ่งคั้นกันเมื่อสักครู่ค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปในหม้อ แล้วเพิ่มความหวานหอมโดยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปแล้ว ก็เติมซอสปรุงรสลงไปในหม้อได้เลยค่ะ คนผสมให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ปล่อยให้น้ำเดือดไปเรื่อยๆ และคนผสมไปเรื่อยๆ เพื่อให้เครื่องแกงของเรามีกลิ่นหอมออกมาในน้ำแกงค่ะ หลังจากที่เคี่ยวมาได้สักพักแล้ว เราก็จะเติมน้ำตาลทรายแดงลงไปในหม้อนะคะ คนผสมให้น้ำตาลของเราละลายเข้ากันดี และเมื่อละลายดีแล้วเราก็จะนำเนื้อปลาที่แกะเอาไว้มาใส่ลงไปค่ะ ใส่เนื้อปลาลงไปให้หมดเลยนะคะ น้ำของเราจะได้ข้นๆ น่ารับประทานค่ะ หลังจากที่ใส่เนื้อปลาลงไปแล้ว ก็ลองชิมรสดูนะคะ ปรุงรสชาติให้ถูกใจได้เลยค่ะ เมื่อถึงเวลาทานเราก็จะตั้งน้ำให้เดือดๆ จากนั้นก็ใส่ผักกระเฉดลงไปในภาชนะที่จะทาน ใส่เยอะๆ พูนๆถ้วยแบบนี้ได้เลยค่ะ เวลาราดน้ำลงไป ผักก็จะยุบตัวลงนะคะ และนี่ก็คือผักกระเฉดที่เราเก็บมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติในวันนี้นะคะ หลังจากที่เราเตรียมผักกระเฉดกันจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ตอนนี้น้ำแกงที่ตั้งไฟไว้ก็เดือดพล่านได้ที่ดีเลยค่ะ เปิดฝาหม้อแล้วนำน้ำแกงเดือดๆมาราดใส่ลงไปบนผักกระเฉดของเราได้เลยนะคะ วิธีนี้จะทำให้ผักกระเฉดของเราไม่เหนียวค่ะ ราดน้ำแกงเดือดๆลงไปแล้ว ผักกระเฉดก็จะยุบตัวลงอย่างที่เห็นนะคะ หน้าตาแกงส้มผักกระเฉดวันนี้น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ อยากจะชวนทุกๆคนให้มารับประทานด้วยกันจังเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมมาแวะพักที่โฮมสเตย์บ้านพรผู้สร้าง แล้วมาทานอาหารไร้สารเหมือนกับพวกเราที่นี่นะคะ และนี่ก็คือแกงส้มผักกระเฉดของเราในวันนี้ค่ะ นอกจากแกงส้มผักกระเฉดแล้ววันนี้ภายในสำรับก็ยังมีปลาทูน้ำ กั้งทอดกระเทียม น้ำพริกมะม่วงกับผักสด แล้วก็มีถั่วขอต้มเอาไว้ทานกันด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูและวิถีชีวิตที่เรานำมาเสนอให้ทุกๆท่านในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ